เราบ่นกันมาเยอะว่า พี่มาโนชของเราเนี่ยจะคืนฟอร์มหรือเปล่า แกทำหนังออกข้างทางไปเยอะนะ พี่มาโนชนี่โดน mention บ่อยประจำนะ นั่นแหละ เราจะมาลุ้นกันว่าปีนี้พี่มาโนชจะคืนฟอร์มเหมือนพิกซ่าหรือเปล่า แทร็ปครับผม
เขาจะกลับไปแบบ Sixth Sense หรือจะอยู่ระดับเดียวกับ Lady in the Water
โอ้โห ผมจะเริ่มด้วยอะไรดี รำคาญลูกพี่มาโนชไหม เอางี้ก่อน ผมไม่มีปัญหา
ไม่นี่ไม่ใช่คำว่ารำคาญหรือเปล่า นี่คือหนังโปรโมทลูกตัวเอง
มีปัญหาไหม แล้วมีปัญหาอะไร ผมอยากถาม มีปัญหาไหม
เขา ต้องใช้คำว่าชัดเจน ชัดเจนกันไป
<laughs>
นี่คือหนังที่สร้างมาเพื่อการโปรโมทลูกสาวตัวเอง โอเค อันนั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เรื่องนั้นคือประเด็นรองนะ
อืม
เรามองว่าจริงๆตัวหนัง มันน่าสนใจตั้งแต่คอนเซปต์ คือพูดง่ายว่าถ้าใครซื้อคอนเซปต์ตั้งแต่ตัวอย่างอ่ะ ก็คงจะน่าจะโอเคกับหนังเลยล่ะ ด้วยเนื้อเรื่องมันนะ เนื้อเรื่องมันพูดถึงว่ามันมีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งคอนเสิร์ตของนักร้องชื่อดังคนหนึ่งแล้วกัน ก็คือเลดี้ลาเว่น แล้วก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งที่เปิดเรื่องมาในตัวอย่างก็คือตื่นเต้นกับการที่จะได้ไปดูคอนเสิร์ต แต่พอเดินทางเข้าไปดูคอนเสิร์ต คนเป็นพ่อก็เริ่มสังเกตความผิดปกติว่า เอ๊ะ ทำไมคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย มันเต็มไปด้วยการรักษาความปลอดภัยแบบเข้มงวด มีตำรวจ มีทหารเยอะแยะมากมาย ก็เริ่มสงสัย แล้วก็ไปแอบถามพนักงานขายของคนหนึ่งแล้วกัน ซึ่งพนักงานก็เฉลยหมดเปลือกเลยว่าคืออะไร ก็เลยบอกว่าที่นี่ก็คือ เป็น ปฏิบัติการของ FBI และกันที่จะตามล่าฆาตกรฆ่าต่อเนื่องที่ชื่อว่า The Butcher ซึ่งมีข่าวกรองบอกว่า The Butcher เนี่ยกำลังจะเข้ามาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย เขาก็เลยสร้างคอนเสิร์ตขึ้นมา เพื่อเป็นกับดักตามล่าตามจับฆาตกรคนนี้ละกัน สิ่งที่มันหักมุมก็คือ กลายเป็นว่าคนที่เป็นพ่อนี่แหละ ก็คือฆาตกร The Butcher ที่ FBI ต้องการตัว แล้วเขาก็เหมือนมาติดอยู่ในคอนเสิร์ตที่เป็นกับดักครั้งนี้แหละ แล้วก็เลยต้องหาวิธีหนีออกไปจากที่นี่ได้ โดยที่ต้องไม่ให้ลูกรู้ด้วยว่าตัวเองเป็นฆาตกร แล้วเขาจะเอาตัวรอดไปจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร นี่คือเนื้อเรื่องของ Trap แล้วกัน
อืม อ่ะ เป็นไงดูมาแล้ว แตกต่างไหมจากหนังสไตล์พี่มาโนชเดิม
ก็มองว่าแตกต่างนะ คล้ายๆกับ M. Night เขาก็ทิ้งสไตล์ตัวเองเหมือนกันนะ นี่คือหนังที่เล่าเรื่องตรงไปตรงมาที่สุดเรื่องหนึ่ง
อืม
เท่าที่เขาเคยทำเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ คือไม่มีหักมุมไม่มีอะไรทั้งนั้น เล่าไปทีละ1 2 3เลย แล้วเล่าเป็นหนังกึ่งๆหนังสืบสวนสอบสวนนิดๆอ่ะ
อืม
แต่ว่าคนดูจะไม่ได้ตามเชียร์ตำรวจพูดง่ายๆ เป็นหนังที่คนดูจะตามติดลุ้นไปกับฆาตกรมากกว่า เอาใจช่วยฆาตกรน่ะ เอาใจช่วยคนเลวพูดง่ายๆ ให้เขาทำภารกิจสำเร็จ ก็ถือว่า วิธีการเล่าเรื่องก็ไม่ได้เน้นลีลาแบบที่ M. Night ทำนะ เรารู้สึกอย่างนั้น ก็คือตัดไปได้เลยกับลูกเล่นพลิกแพลงหักมุมอะไรเงี้ย ไม่มีนะเรื่องนี้ไม่มี เหมือนเป็นหนังตำรวจจับผู้ร้ายอะแมวจับหนูอะไล่กันไม่ทันสักทีอะไรเงี้ย มุมมองนั้นมากกว่า ซึ่งถามว่า แตกต่างก็คือแตกต่าง ถามว่าทำได้ดีไหม ก็ระดับหนึ่ง คือเรามองว่าหนังมันมี2 part แล้วกันนะ part ที่อยู่ในคอนเสิร์ตอะดีมาก
อ่า
work มากกับการเอาตัวรอด หาวิธีการลูกเล่นกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆ วิธีการหาข้อมูลของตัว The Butcher เนี่ยให้เอาตัวเองรอด หรือวิธีการ พลิกแพลงความเจ้าเล่ห์ของเขาอ่ะมันทำงานเต็มที่ หลังจากนั้นเมื่อหลุดออกจากคอนเสิร์ต กลายเป็นหนังฆาตกรธรรมดา
อืม
ที่ขาดเสน่ห์แล้วกัน
ใช่ผมรู้สึกแบบนั้นเลยคือในตัวอย่างเราเห็นประมาณนี้ว่ามันเหมือนหนังโลเดียวอะอยู่ในคอนเสิร์ตอยู่ใน hall อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น ซึ่งพอเนื้อเรื่องมันไปมากกว่าแค่ใน hall อะสถานที่นี่มีผลมากเลยนะตอนที่อยากดูหนังนี้เหตุผลเดียวคือเพราะว่ามันติดอยู่ในที่ที่หนึ่งอะ มันเลยทำให้มันดูน่าสนใจไง แล้ว situation นี้มัน special มากอะซึ่งพอมันไม่ได้อยู่ในที่ที่นั้นแล้วอะมันไม่แตกต่างจากเรื่องอื่นอะความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหนพอเป็นที่ตรงนี้ใน hall เนี้ยไอตัว Butcher มันมีที่ให้ตัวเองได้แบบเล่นอะไรอีกเยอะได้โชว์ skill อะแต่พออยู่ในข้างนอกเงี้ยถึงแม้มันจะเก่งจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ดึงดูดเราอะมันไม่เซ็กซี่สำหรับเราอะการถูกขังอยู่ในฮอหนึ่งอะ แล้วต้องรอดออกไปให้ได้อะมันเหมือนฮูดินี่อะมึงต้องหนีจากความตายนี้ไปได้โกงความตายไปให้ได้อะคอหลักมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งพอมันมีอะไรที่นอกเหนือกว่านั้นเนี่ย มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า ยืดแล้วว่ะแล้วเสน่ห์มันก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงจากวินาทีที่เปิดเรื่องอะนะ
คือเรามองว่ามันเป็นจุดขายไงที่เราซื้อตั้งแต่แรกก็คือ จะหนีออกจากฮอได้ไงอ่ะ
อืม
แค่นั้นเลยนะ แล้วจริงๆหนังทำได้สนุกด้วยกับตอนที่อยู่ในฮออย่างที่บิ๊กบอกอ่ะถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วไอตอนที่อยู่ในฮอกับอยู่ข้างนอกมันจะใช้คอนเซปต์เดียวกันนะ ก็คือคำว่ากับดักนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นกับดักคนละแบบ แต่สำหรับเราอ่ะกับดักที่อยู่ในฮอมัน work มากมันทำงานได้สนุกมาก ซึ่งมันได้โชว์ skill ของ The Butcher ไง อย่างที่บิ๊กบอกเมื่อกี้นี่คือสถานการณ์คับขันสถานการณ์
อืม
ที่เป็นเหมือนนักมายากลฮูดินี่ถ้าทำยังไงให้รอดชีวิตออกไปให้ได้ซึ่งเรารู้สึกว่า เราเข้าไปดูด้วยเราซื้อกิมมิคนี้ไงเราอยากได้กิมมิคนี้แบบ 100% น่ะแต่นี้คุณให้มาแค่ 50 มันเสียดายไงเพราะเรารู้สึกว่าโอ้โหเราตื่นเต้นเราสนุกกับวิธีการคิดวิธีการเอาตัวรอดในฮอวิธีการ หักเหลี่ยมกัน
อืม
อยากได้แบบนี้อีกอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายพอเราดูหนังจบอ่ะไอความสนุกที่เราได้ครึ่งแรกอ่ะเราอยากได้แบบเนี้ยเทคนิคแบบเนี้ยขออีกสัก 20% ได้ไหมอีกสัก 30% ได้ไหมพอออกไปแล้วก็จบเลยได้ไหมอะไรเงี้ยให้มันเป็นจุดหักมุมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เป็นไคลแม็กก็คือออกไปจากที่นี่ได้เดินไปอย่างเท่ๆถ้าคุณตามเชียร์ฆาตกรนี่คือชัยชนะของ ตัวร้ายตัวนี้ได้เลยอะ moment นั้นมันจะ
อ่า
fulfill คนดูมากว่าเฮ้ยชนะระบบว่ะ ให้ขน
อืม
FBI มาทั้งประเทศคุณก็จับฆ่าไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราอยากได้ moment แบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเราซื้อกิมมิคนี้มา ถ้าที่คุณขายมาเนี่ยเราแบบถูกใจกิมมิคนี้มากอะไรเงี้ยและหนังก็ทำได้ดีตรงนั้นด้วย ความซับซ้อนของ character มันใส่ไว้หมดเลยนะตั้งแต่ในการเล่าเรื่องในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ตัวละครตัวนี้ผูกพันกับลูกยังไงผูกพันกับเพื่อนบ้านยังไง ความซับซ้อนที่เขาคิดว่าตัวเองคืออะไรทำไมต้องทำแบบนี้ เหยื่อเขาเป็นใครอะไรเงี้ยโหมีหมดทุกอย่างแล้วอะ เท่าแต่ว่า มันน้อยไปไง
อืม
มันก็อาจจะมองได้ว่าเหมือนเขาหมดมุกเหมือนกันนะ
อ่า
คือต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะเพราะว่ามันเริ่มวนอยู่แล้วมันเริ่มหาสิ่งใหม่ๆมาให้ตัวละครมันผจญภัยไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าเงื่อนไขที่เขาสร้างไว้มันไม่มีขั้นตอนมากมายกว่านี้แล้ว เรียกว่ากลไกที่มันเป็นกับดักมันสมบูรณ์แบบเกินไปอะ แล้วหนังมันก็ต้องหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้อะก็เลยต้องแถไปบางจุดนะ ให้วิธีการแก้ไขมันแปลกๆง่ายๆเกินไปด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นทางออกที่แบบเราว้าวอะ
อืม
แต่มันเป็นเหมือนข้อต่อที่ เออว่ะนี่คือทางออกที่แบบง่ายๆสำหรับตัวละครอะไรเงี้ย พอมันออกไปจากฮอนี้ได้ตัวละครตัวนี้ก็ไปเจอกับดักอีกแบบนึงแต่มันไม่มีเสน่ห์เท่ากับในฮอแล้วไง
อืม
ถามว่าความกดดัน ยังเหลือไหมตอนที่ออกไปข้างนอกได้แล้วเนี่ยก็ยังอยู่นะความลุ้นระทึกในการเอาตัวรอดก็ยังมีนะ แต่เวทีที่มันเล่นไม่สนุกแล้ว
อืม
เสน่ห์ก็เลยขาดหายไปแล้วมันรู้สึกว่า เราเสียโมเมนตัมของหนังไปอ่ะ
อืม
จากที่กำลังตื่นเต้นลุ้นระทึก ตามเชียร์สุดๆไปแล้วอ่ะพอหลุดไปปุ๊บโมเมนตัมแบบอ้าวมันเหมือนไคลแม็กซ์ผ่านไปตอนครึ่งเรื่องอ่ะ
อืม
ทั้งที่เสน่ห์ตัวละครยังอยู่เนื้อเรื่องยังเดินแบบไม่หยุดเลยนะ มันให้ detail อีกแบบนึงมันไปโฟกัสที่ character มากขึ้นด้วยซ้ำไปซึ่งมันควรจะดีกว่าเดิมใช่ไหมล่ะข้างในนี่มันมีแต่สถานการณ์ไง
อืม
พอไปข้างนอกนี่มันวิเคราะห์เลยแหละวิเคราะห์ตัวตนโน่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นการวิเคราะห์ที่ไม่มีเสน่ห์ถ้าวิเคราะห์กันในฮอได้ไหม
อืม อืม
หนีไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยมันจะตื่นเต้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่าเสียดายแล้วกันมุมมองนี้
คือเสน่ห์มันสูญเสียไปจากจุดนั้นแหละทั้งหมดทั้งมวลผมว่าผมชอบส่วนในฮอที่สุดผมว่าพี่ก็น่าจะไม่ต่างกันเพราะว่าในฮอมัน work จริงๆนี่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราซื้อมันอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าไอ้ part ที่ไปปะทะคารมกันข้างนอกอีกทีหนึ่งนะ ที่ถกเถียงกันเรื่องความเป็น ฆาตกรโรคจิตหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันดีไหมมันดี แต่มันผิดที่ผิดทางไปแล้วอะช่วงที่ดีที่สุดมันผ่านไปแล้วอะคือมันกำลังดีทุกอย่างเลยนะตอนอยู่ในฮอถึงแม้ว่าจะโอเคละวิธีการแก้ปัญหาดูง่ายๆแต่ว่าถ้ามันยังอยู่ในฮอนั้นผมว่าทุกอย่างจะดีกว่านี้
แต่ว่าอย่างหนึ่งนะที่ M. Night ทำได้เนี่ยหลายครั้งแล้วเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ คือเขาทำให้เรารักตัวร้ายได้อะ เหมือนสปลิตอะ
อืม อ่า
สุดท้ายเราก็ตามเชียร์ให้ตัวละครของเจมส์แมคอวอยรอดนะ
อืม
ทั้งที่เขาเป็นฆาตกรเป็นโรคจิตหนักกว่านี้อีก
อืม
แต่เขาสร้าง character เนี่ยให้คนดูเห็นใจได้อะ แล้วหนังเรื่องนี้หนังเรื่อง Trap เนี่ยนะ มันไม่ได้เสนอภาพให้คนดูเกลียดฆาตกรคนนี้ คือเราไม่ได้เห็นเขา ทำทารุณกับเหยื่อแบบเต็มร้อยอ่ะทั้งที่ผลลัพธ์ออกมาโอ้โหมีสภาพศพร่างขาดกระจุยอะไรก็มีนะ หรือแม้แต่ไอคนที่เขาวางแผนฆ่าอยู่เนี่ยวิธีการตายก็ทารุณกรรมมากหรือแม้แต่เหยื่อที่เกิดขึ้นในฮอลล์ครั้งนี้เนี่ยที่จะทำให้เขาหาช่องว่างทางหนีได้เนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็โหดนะ
อ่า
แต่ว่าเรากลับเห็นใจเขาอะ ว่าเขาทำเพราะมีเป้าหมายในการ ต้องการหนีอะต้องการเอาตัวรอดอะ คือไม่รู้ว่าเอ็มไนท์เคยอ่านโจโจ้หรือเปล่านะ
อืม
การ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
เพราะฆาตกรตัวเนี้ยฆาตกรของจอห์นฮาร์เน็ต The Butcher เนี่ย มันเหมือนคิระ ในโจโจ้ภาค 4อ่ะ
เอออ่า อ่า
คือเขาทำการฆาตกรรมทำความโหดร้ายเนี่ยด้วยแรง ผลักดันบางอย่างที่เป็นปมชีวิต แต่สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ตอนที่เขาเป็นฆาตกรแล้วเนี่ย คือต้องการอยู่อย่างสงบอ่ะ
อืม
อยู่อย่างเป็นสุขให้ได้อ่ะคือยังฆ่าคนอยู่แหละแต่ว่าไม่อยากให้ใครมาจับได้อยากอยู่แบบสงบอะไรเงี้ย โคตรเหมือนเลยอ่ะหรือว่าเอ็มไนท์ไปอ่านโจโจ้วะถึงได้คิด character แบบนี้ได้อะไรเงี้ย
อืม
คือ character มันเจ๋งมากไงสถานการณ์ก็โอเคแต่ เหมือนเราได้หนังมาครึ่งเรื่องอ่ะ
อืม
กิมมิคที่เขาขายมา วิธีการเล่นมันยังไม่ได้ซับซ้อน บีบคนดูว่าโอ้โห วินาทีที่เดินออกมาจากฮอลล์เดินออกมาจากคอนเสิร์ตนี่คือชัยชนะของผู้ร้ายอะไรเงี้ยมันยังสร้าง moment นั้นไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วมันเลย ไม่สามารถที่จะเอาจุดเด่น ที่เขานำเสนอตั้งแต่ตัวอย่างอะ มาขายเราได้แบบ 100% แค่นั้นเองสถานการณ์ควรจะเยอะกว่านี้ไงอันนี้มันมีไม่กี่อย่างเองอะ
เออ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตอะมันมีไม่กี่อย่างเองไง
อ่า ใช่มันควรจะโชว์ถามว่าไอ้ที่ดูมันนี่ก็เท่พอไหมก็เท่แล้วล่ะแต่มันควรจะ complete ใน hall เนี้ยให้ได้บอสของมันคือฮอนี้ไม่ใช่บอสของมันคือที่บ้านหรือที่ไหน หรือบนรถลีมูซีนบอสของมันไม่ควรจะเป็นที่นั่น
ใช่ใช่ คือ Butcher ไปหนีที่อื่นอ่ะมันเหมือนหนังเรื่องอื่น
อืม
คุณหนีตำรวจที่บ้านคุณหนีตำรวจบนรถตำรวจหนีตำรวจบนถนน เหมือนหนังเรื่องอื่น
อืม
แต่หนีตำรวจหนี FBI ในงานคอนเสิร์ตนี่คือแทร็ปเรื่องเดียวเท่านั้นที่เคยเห็น
อืม
<chuckles>
ถ้าเกิดจุดสุดท้าย last boss คือคอนเสิร์ตนี้ประตูหน้าหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ประตูหน้า <chuckles>
หรือหลังเวทีที่มันยากจริงๆที่จะไปถึงจุดนั้นได้มันเหมือนทางสว่างปลายอุโมงค์อ่ะนี่คือจุดสุดท้ายแล้วถ้าผ่านไปนี้ไปได้ complete ทุกอย่างเหมือนที่เราดูอาบิเกลคือสุดท้ายคุณต้องออกประตูนี้ให้ได้ออกจากคฤหาสน์นี้ให้ได้อ่ะนั่นคือที่สุดพอวันที่มันขับรถออกจากคฤหาสน์ผีบ้านี่ไปปุ๊บเพลงขึ้นทันทีคือแบบเท่ทุกอย่าง complete สวยงาม perfect บูชเชอร์ต้องเป็นแบบนั้นซึ่งมันผิดที่ผิดทางมันทำแหละแต่มันผิดที่ผิดทางเออ
ไม่ต้องไปไกลเลย speech ของเขาเองเนี่ย speech ของเอ็มไนท์เนี่ย
เออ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 
วินาทีที่นางเอกออกมาจากสวนสัตว์ได้คนดูแบบโอ้ สุดยอดชนะแล้วอะไรเงี้ยแล้วจบคุณจะมีต่ออีกหน่อยนึงเป็นบทสรุปอะไรก็ว่ากันไปเป็นของแถม
เออ
แต่ไคลแม็กซ์ของหนัง คือจุดขายที่คนดูรออยู่มันคือในสวนสัตว์อันนั้นสำหรับแท็บมันคือในคอนเสิร์ตอันนี้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าพอหนังมันต่อเนื่องไปอ่ะมันเลยยืดเกินไปอ่ะ
อืม อ่า
ไม่รู้สิเราอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าเราชอบคอนเซปต์ในคอนเสิร์ตของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงแล้วเราคาดหวังว่าความสนุกความมันความ create ในการสร้างสรรค์เหตุการณ์สร้างสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันควรจะหมกมุ่นอยู่กับคอนเสิร์ตนี่แหละแล้วตอนเนี้ยทำไปทำมาเหตุการณ์ที่ในคอนเสิร์ตมันก็ยังไม่มีกี่อย่างไง มันไม่ได้เยอะจนแบบโอ้โหเรายังไม่ทันเอียนอ่ะอยากได้อีกอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆสถานการณ์ในคอนเสิร์ตมันควรจะวุ่นวายกว่านี้มันไม่ควรจะ ราบรื่นพระเอกจะเก่ง smooth อะไรขนาดเนี้ยมันควรจะมี คลื่นให้มันกระทบพระเอกบ้างอะว่าเราใช้คำว่าพระเอกก็ไม่ถูกนะ กระทบตัวร้ายตัวนี้หน่อยอะให้มีความยากกว่านี้หน่อยอะตอนนี้รู้สึกคือมันมาเหนือเมฆเกินไปอะมันฉลาดเกินไปอะ คู่ต่อสู้ที่เป็น FBI อะมันไม่สูสีอะ
อ่า
มันไม่ใช่เกม แมวจับหนู ที่สมน้ำสมเนื้อ
อืม
มันเลยขาดความตื่นเต้นตรงนี้ไปตอนนี้มันเหมือน พระเอกไปเดินเล่นในงานคอนเสิร์ต ที่มีหนามนิดนึงอ่ะ
อืม
จะเดินหลบแป๊บเดียวก็ได้อะไรเงี้ยแถมที่จะเป็นดงหนาม ที่แบบเฉี่ยวก็เลือดออก แต่ยังรอดได้แต่ต้องบาดเจ็บบ้างอะไรเงี้ยมันไม่ได้ความรู้สึกแบบนั้นละกัน
เลยทำให้ ความเหนื่อยหรือความเหนื่อยหน่ายในช่วงหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นนะ
คุณเหมือนผ่านเนินเขาที่สูงที่สุดไปแล้วในหนังอ่ะตั้งแต่กลางเรื่องอ่ะ หลังจากนั้นมันเลยขาดความตื่นเต้นขาดพื้นที่เล่นอีกต่อไปแล้วอ่ะอันนี้คือที่ความรู้สึกแล้วกัน สำหรับตัวละคร จริงๆเรื่องนี้เรามองว่า เป็นหนังที่ M. Night สร้าง character ได้จี๊ดจ๊าด ทุกตัวนะ
อืม
ยกเว้น FBI
อืม
FBI <laughs> บท ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเลยน่าเสียดายทั้งที่เขาควรจะเป็นศัตรูที่สูสีกับบุชเชอร์ซึ่งฝั่งบุชเชอร์นี่ทำได้ดีนะจอช ฮาร์ตเนตเป็น character ที่เจ๋งมากคืออย่างที่เราบอกว่า เขาเป็นพ่อได้ มองหน้าไม่รู้ใจได้เขาเป็น ฆาตกรโดยที่คนเดินผ่านได้แบบไม่รู้ตัว โคตร work เลย
อืม
แล้วทำให้คนดูไม่เกลียด เห็นใจด้วย ทั้งที่เป็นผู้ร้ายเลวมากแล้วตอนร้ายก็ร้ายได้ใจนะ ตอนที่จะลงมือฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยตอนที่จะเอาจริงนี่แบบก็น่ากลัวนะ เป็นคนสองบุคลิกที่ทำได้ดีเหมือนกันนะ
อืม
ลูกสาวโอเคบทไม่ได้มีอะไรมากก็ให้เป็นตัวตนของไปแต่ก็สนุกกับการขายความเป็นธรรมชาติละกัน
อืม
ถ้าจะติดหรือเปล่าก็คือนักร้องประจำคอนเสิร์ตครั้งนี้
ลูกสาวพี่มาโนช
ลูกสาวพี่มโนชต้องเน้นว่านี่คือหนังที่ทำมาเพื่อโปรโมทลูกสาวตัวเอง เรารู้สึกว่าหนังใช้ประโยชน์จากตัวละครตัวนี้มากกว่าที่เราคิดแล้วกัน
น้องนักร้องเนี่ยนะนักร้องประจำคอนเสิร์ตนี้
ถูกต้องเราไม่ได้มองว่าในฐานะนักแสดง work ไม่ work เลยยังไงนะ ในฐานะตัวละครมากกว่า เพราะว่าบทนี้มันดันมาแย่ง
อืม
airtime ของ The Butcher ไง
อืม
คือโดดเด่น สำคัญไปเลยอ่ะ
อืม
พูดง่ายๆว่า ตัวละครที่เป็นคู่ปรับของ The Butcher มันควรจะเป็น FBI ไม่ใช่น้องนักร้องอ่ะ
อืม
การใช้ตัวนี้มากกว่าที่เรารู้สึกติดปัญหานะ เพราะตอนนี้ หนังมันเหมือนวางหัวหน้า FBI ไว้ เป็นปราการด่านสุดท้ายสำหรับ The Butcher คนดูรู้สึกอย่างนั้นตั้งแต่วินาทีแรกที่หนังเปิดตัวมันจะเป็นเกมสูสีระหว่างผู้ล่ากับผู้ถูกล่าซึ่งไม่รู้ใครจะเป็นผู้ล่าหรือใครจะเป็นถูกล่าหรอกนะแต่พอไปถึงกลางเรื่องคุณเปลี่ยนคุณทิ้งตัวละครที่คุณ set up ไว้อะแล้วไปหาตัวละครใหม่มาเป็นตัวเด่นนะ ซึ่งเรารู้สึกว่า ไม่สมน้ำสมเนื้อกับ The Butcher
อืม
ถ้า The Butcher เผชิญหน้า กับ FBI นักจิตวิทยา ที่วางกับดักเขาตั้งแต่แรกอ่ะ มันจะ make sense กว่าหรือเปล่า แค่นั้นเอง
อืม คือคนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะภัยใกล้ตัวเนี่ย บทมันจะดวงซวยมันก็ซวยได้แต่ว่าทำไมมันอ่อนได้ขนาดนี้โอ้บูเชอร์อ่อนว่ะอะไรเงี้ย
เพราะจะหลุดเลยอ่ะ
อืม
ทั้งที่คุณโชว์เหนือมาตลอดในหนังเนี่ยตอนอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตเนี่ยอยู่ในคอนเสิร์ตเนี่ยเขาโชว์เหนือมาโดยตลอดแล้วคู่ต่อสู้เป็นระดับ FBI อ่ะ คุณเอาชนะมาได้แบบเหมือนเดินเล่นในสนามเด็กเล่นเลยอ่ะ
อืม
แต่คุณมาพลาด แบบแปลกๆง่ายๆที่คุณเคยเอาชนะมาแบบขาดลอยมาก่อนซึ่งมันไม่ได้ set up ให้คนดูรู้สึกได้ว่าเออว่ะมันควรจะพลาดอ่ะ มันควรจะเป็นแค่อีกด่านหนึ่งที่ The Butcher คิดได้ แก้ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นเหมือน kryptonite ของ The Butcher ซะงั้นน่ะ
เออ
ที่พอพลาดแล้วพลาดแบบหนักเลยนะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยากกว่านี้คุณยังแก้ไขได้แบบชิวๆเลย
มันเลยง่ายไป
ใช่เขาใช้ประโยชน์ผิดอ่ะใช้ประโยชน์ตัวละครแบบแปลกๆอ่ะ ทางออกแล้วกันนะวิธีแก้ปัญหาของสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่สมน้ำสมเนื้อแล้วกัน
อืมอืมอืม อ่ะให้คะแนน
ถือว่าเป็นหนังที่มีไอเดียอีกเรื่องนะสุดท้ายแล้วหนัง M. Night เนี่ย จุดเริ่มต้นดีทุกเรื่อง
อืม
ไล่มาเลยแม้แต่หนังที่เราว่าเราชอบน้อยที่สุดของ M. Night อย่าง Lady in the Water นะ
อืม
แต่ First Idea เขาอะน่าสนใจมาก ไม่นะ Avatar The Last Airbender นะไอ้นั่นมีต้นฉบับอยู่แล้ว
อ่าอ่า
คือหนังทุกเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าไอเดียเขา work จุดเริ่มต้นจุดประกายอะไรก็ตามเนี่ยสร้างสรรค์แปลกใหม่อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์แหละเขาชอบหนัง original ไม่ใช่หนังแฟรนไชส์ถึงแม้ตัวเองเขาจะทำจักรวาลของตัวเองก็ตามเถอะ แต่จักรวาลของตัวเองก็มีเอกลักษณ์ เป็นการตีความโลกเราคุ้นเคยได้แตกต่างดีด้วยซ้ำไป ไอ้โลกของ Split Unbreakable Glass อะไรเนี้ยมันก็คือหนังซูเปอร์ฮีโร่นั่นแหละแต่มีมุมมองใหม่จาก
อืม
M. Night ซึ่งสร้างความแตกต่างได้จริงแต่ว่าความกลมกล่อมอ่ะ มันยังไปไม่สุดทาง มันยังมี ความอ่อนแรงแล้วกันนะอย่างที่เราคุยกันความเข้มข้นเริ่มต้นเนี่ยมันพีคตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วมันแผ่วลง จากที่หนังมันควรจะสวนทางกันจากที่เริ่มเบาๆแล้วไปจุดพีคที่หลังอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้ให้ความรู้สึกสวนทาง
อืม
ชอบครึ่งนึง เฉยๆครึ่งนึงแล้วกันก็ขอให้ที่7คะแนนครับ
7คะแนน
มันเหมือนหาทางลงไม่ได้อะ หาทางลงไม่เจอ
เออ เรื่องราวมันไปอย่างอื่นอีกอะจากที่ตัวอย่างเราเห็นมันมีแค่นั้นอะโหแต่มันมีไปอย่างอื่นอีกอย่างอื่นอีกอะไรเงี้ยจนบางทีก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันดูไม่ต่อเนื่องมันดูไม่เป็นก้อนก้อนก้อนเดียวอะไรเงี้ยมันดูไม่เป็นก้อนก้อนเดียวที่ เฮ้ยกลมกล่อมเนาะ มีคนมาล้อมจับหนีหนีไม่รอดหรือหาวิธีหนีให้ได้ตายไม่ตายรอดไม่รอดจบฟินโอเค มันไม่เป็นแบบนั้น โหมันอารัมภบทไปเยอะแยะมากมายเลยผมเลยรู้สึกว่า แทร็ปเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเคยนะกับพี่มาโนชนะแล้วผมรู้สึกว่าถ้าแกมีหนังสไตล์นี้เลยก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าปัญหาอย่างเดียวของแทร็ปคือเนี่ยแหละการที่มันตกม้าตายตรงที่หาทางลงตัวเองไม่เจอจนพาเรื่องไปไกลเกินกว่าที่ควรจะเป็นอ่ะเกินความสนุกเบื้องต้นไปอ่ะผมคิดแบบนั้นนะ เลยให้ แทร็ปที่ 6.5 ครับผม สิริรวมคะแนน docหนังอยู่ที่ 6.7 คะแนน
เหมือนมันทิ้งปมอะไรบางอย่างไว้สำหรับการสร้างภาคต่อด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะทำหรือเปล่าไม่รู้ไงหรือต้องรอดูกระแสตอบรับหรือเปล่านะแต่คิดว่าส่วนหนึ่งถ้าเป็นภาคต่อก็ดีนะมันเหมือนภาคนี้เป็นการ
อืม
set up อะ เรายังไม่ได้เนื้อได้น้ำแบบ
อืม
100% จากหนังเรื่องนี้ตั้งแต่เราชื่นชอบตัวละครไปแล้วอะชื่นชอบไอ้ The Butcher เนี่ย แล้วก็โลกที่มัน set up มาเนี่ยน่าสนใจแล้วล่ะ เราต้องการแค่ว่า ในหนังภาคนี้ The Butcher ยังไม่ได้เจอคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับเขาอะ
อ่า
ถ้ามีภาคต่อ เขาต้องไปเจอใครเขาต้องไปหนีใครอีกอะ น่าสนใจนะถ้าเขาสร้างคู่ปรับให้มันจี๊ดจ๊าดกว่านี้ได้อะ หรือ
อืม
คิดเพ้อเจ้อไปว่าเขาไปรวมจักรวาลกับ Glass ก็น่าสนใจนะ
โอ้โห
อยู่ในโลกเดียวกันหรือเปล่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
<chuckles> ไม่แน่ใครจะไปคิดแล้วว่า Unbreakable ตั้งแต่ปี 2000 น่ะ กับ Split จะอยู่จักรวาลเดียวกัน <chuckles> ก็มาเฉลยกันทีหลังว่าอ๋อเรื่องเดียวกัน
อยู่เดียวกัน
เออจะรวม
เฮ้ย
The Butcher เข้าไปด้วยได้ไหมอ่ะ <chuckles>
แต่บูชเชอร์นี่ไม่เหนือธรรมชาติไงเฮ้ยแต่มันหลอนอยู่นะมันมีสภาพจิตหลอนๆอยู่นะ
ยังไม่เปิด ใช่ใช่ไม่แน่นะ M. Night จะทำอะไรก็ได้นะตอนเนี้ย <chuckles>
นี่ก็เป็นคะแนนจาก docหนังนะ ที่พูดถึงหนังพี่มาโนด ซึ่งก็มีหลากหลายบางคนอาจจะพูดถึงลูกพี่มาโนดแต่ว่าไม่รู้มีปัญหาหรือเปล่าพี่มีปัญหาไหม
ไม่มี มีตรงที่อย่างที่เราคุยกันว่าเราก็ใช้ประโยชน์ character นี้ไม่ดีแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้ติดตัวนักแสดงไม่ติดเลยแต่ว่าเขาใช้แปลกๆแล้วกัน
เลดี้เรเว่นเนี่ยก็คือตัวนักร้องเนี่ยเป็นคนอื่นก็ไม่ work เพราะว่า
ก็ใช้ไม่ดี
มันใช้ไม่ค่อยดีไม่ได้มีปัญหาตรงที่เอาลูกมาโปรโมทหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถึงแม้จะเอาคนอื่นมามันก็ดูอย่างที่เราอธิบายไปในคลิปอะบทมันดูไม่เข้ากันกับสิ่งที่ set up มาอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ต้องรอกันต่อไปไอ้ที่บอกว่าจะหาหนัง M. Night ที่กลับไป top form เหมือน Sixth Sense เหมือน Split ก็ต้องรอกันอีกสักพักตอนนี้ยังไม่เจอตอนนี้ยังไม่ใช่ <chuckles>
อ่ะ ประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้ง2ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกดกระดิ่งจะรับการแจ้งเตือนเวลา docหนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ